สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมารีวิวไขควงคลัตช์ไร้สาย Masaru นะครับผมชื่อรุ่น MSR CD 204 นะครับผมกล่องของเขาเป็นสีแดงปริ๊ดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีฝาปิดอยู่ด้านบนเอาไว้ใส่พวกไขควงแสกเล็กๆ แล้วก็ดอกสว่านสกรูต่างๆ เวลาเราไปทำงานข้างนอกนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันบ้างนะครับผมนี่เหมือนเดิมเลยนะครับผมจะได้เป็น QR code การรับประกันสินค้าให้เรา add ไลน์เข้าไปนะครับผมแล้วก็คู่มือนะครับผมตัวนี้เป็นภาษาไทยนะครับผมสามารถเปิดอ่านเพิ่มเติมวิธีการใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับ เรามาแกะดูตัวสว่านกันบ้างนะครับผมสีสันก็เหมือนคล้ายๆรุ่นที่ผมรีวิวไปล่าสุดนะครับผมสามารถไปดูคลิปตัวใหม่ล่าสุดได้นะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับผมสีสันสวยงามนะครับผมมือจับของเขานะครับผมทำเป็นยางเหมือนเดิมนะครับผมสามารถจับไม่เจ็บมือกระชับมือนะครับผมสะดวกสบายเลยนะครับตัวนี้สามารถถอดหัวได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้งานนะครับผมเวลาใช้2หัวกับหัวเดียวนะครับผมต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันบ้างนะครับผมแบตเตอรี่เขาให้มา2ก้อนนะสี่เหลี่ยมธงกระบอกเขียนไว้ 48V นะครับผมแต่ว่าโวลต์มันอยู่ที่ 16 ถึง 17 โวลต์นะครับผมน่าจะเป็นรหัสแบตเตอรี่ของเขานะครับผมแท่นชาร์จนะผมให้มาเป็นตัวเล็กนะครับผมไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดนะตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นตัวใหญ่นะครับผมวิธีการชาร์จก็เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กไฟไฟเต็มจะเป็นสีเขียวไฟอ่อนจะเป็นสีแดงนะครับผมตัวนี้ก็ราคาถูกนะครับผมได้มาในราคา600เองนะครับผมช่วงโปรโมชั่นนะครับผมแบตเตอรี่นะครับผมเวลาเราสวมใส่ก็เล็งเข้าไปตรงๆอย่างเงี้ยนะครับผมตบเข้าไปปึ๊บกดดูครับมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับผมเนี่ยไฟบอกแบตเตอรี่เหลือน้อยเหลือมากนะ3ขีดก็คือเต็มนะครับตอนนี้แล้วก็มีสวิตช์ด้านข้างเอาไว้ปรับซ้ายปรับขวานะครับนี่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีโหมดกลางด้วยนะครับผมให้เรากดไปตรงกลางนะตัวนี้นะมันจะเป็นโหมด safety นะครับถ้าเกิดว่าเราปรับไปตรงกลางมันจะไม่สามารถกดสวิตช์ได้นะครับมันจะแข็งนะครับเผื่อเราจะหลงลืมเครื่องมือเราไว้ในลังนะครับผมมันก็จะ safety ไม่ให้เครื่องมือทำงานเองด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีไฟสว่างบริเวณนี้นะครับผมนี่เล็กๆนะครับดวงเล็กๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลองหมุนหน้าคลัตช์กันบ้างนะครับผมนี่ก็ถือว่าหมุนง่ายนะครับผมหน้าคลัตช์ตัวนี้นะผมก็มีตั้งแต่เบอร์1จนถึงเบอร์21เลยนะครับผมแล้วก็หมุนไปที่โหมดเจาะได้เหมือนเดิมนะครับผมกดดูฟังเสียงดูนะครับผมโหมดเจาะนะครับ เสียงก็นุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับผม ตูดของเขาก็จะเป็นแบนๆนะครับผมเวลาเราเอามือดันก็สบายนะครับส่วนวิธีการใส่หัวต่อนะครับให้เราดึงตัวแดงๆตัวนี้ขึ้นมานะเล็งตรงๆตบเข้าไปนี่อยู่แล้วนะครับผม <laughs> กดดูครับวิธีถอดก็เหมือนเดิมนะผมกดตัวแดงๆก็ดึงออก ง่ายๆนะครับตัวนี้ก็ถือว่าทำงานออกมาได้คล่องแคล่วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการใส่ดอกไขควงแสกเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้นะผมระบบหัวของเขามันจะมีแม่เหล็กดูดด้วยนะผมได้อ่านคู่มือดูนะครับสูบเข้าไปเนี่ยอยู่แล้วนะครับผม เวลาเราทำงานฟาดสูงๆก็คือมันจะไม่หล่นนะครับเดี๋ยวกดดูนะครับ นี่เห็นไหมดอกตรงด้วยนะครับผม เวลาถอดนะถอดออกไปสูบเข้าสูบออกนะจับดูดีๆมันจะมีแรงดูดนะใส่หัวเข้าไปนะครับผมครับ ดอกสว่านนะครับต่อไปนะครับผมนี่ครับดอกสว่านที่ผมใช้เป็นประจำนะผมส่วนมากผมจะใช้เป็นดอกสว่านแบบนี้นะครับ ซึ่งสว่านก่อนหน้านี้นะครับผมมันไม่สามารถใส่ได้นะฮะตัวนี้มันเป็นสว่านหัวเหลี่ยมนะผมหัว copper นะครับผมก็เลยต้องเอาสว่านตัวนี้มานะครับผมเพราะว่าสว่านตัวนี้มันเป็นหัวจับดอกทั่วไปนะครับผมหาซื้อได้ง่ายด้วยนะครับเวลาใส่ก็เล็งเข้าไปตรงๆนะเอามือจับล็อก นี่อยู่แล้วนะครับผมกดดู โอ้โหถือว่าไม่แกว่งนะครับถือว่าตรงดีนะครับ ถือว่าทำงานออกมาได้ดีมากผมคิดว่ามันจะแกว่งนะที่แรกนะอ่ะราคาแค่600เองนะครับ คือจับดอกได้ดีนะครับผมไม่แกว่งด้วยนะสะดวกสบายเลยนะครับนี่เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม สมมุตินะครับผมเวลาผมเจาะผมก็จะเจาะประมาณนี้นะทำการเจาะเข้าไปนะครับผม ทะลุแล้วนะครับผมเราก็จะถอดออกแล้วก็ขันน็อตต่อนะครับผมเสียบเข้าไปขันสกรูต่อ ต่อไปจะเจาะรูที่2นะครับผมถอดออกใส่ตัวเจาะต่อนะครับผม แล้วก็ทำงานต่อได้เลยนะครับสว่านตัวเดียวนะครับผมทั้งเจาะทั้งขันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีหัวถอดออกถอดเข้านะครับผมส่วนเรื่องน้ำหนักนะครับผมเดี๋ยวผมจะวัดจริงอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับผมสำหรับผมก็คิดว่าอยู่ประมาณ1กิโลนะครับผมเวลาเราสวมแบตเข้าไปเห็นไหมเล็กๆนะเท่า3นิ้วเองนะครับผมเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาลองดูนะครับ นี่เท่ากันเลยนะครับผมสีสันดีไซน์คล้ายๆกันต่างกันที่มือจับนะครับผมแล้วก็รอบก็ต่างกันนะครับตัวนี้นะครับผมมันมีความเร็วรอบอยู่ที่ 2,000 รอบ RPM นะครับผมแล้วก็ 85 นิวตันเมตรนะครับผมมันเยอะกว่าตัวใหม่ล่าสุดนะตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้มันอยู่ที่ 80 นิวตันเมตรนะครับผมคือว่าตัวรุ่นที่ผมรีวิวตอนนี้มันออกแบบมาที่งานเจาะนะส่วนมากงานเจาะเป็นหลักนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหัวดอกจับสว่านเขาเลยให้มา 85 นิวตันเมตรนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปใช้งานจริงกันต่อเลยครับ งานแรกของเรานะผมที่เราจะทำการทดสอบนะครับผมก็จะเป็นไม้ตัวนี้นะครับตัวเดิมนะครับผมตัวนี้เนื้อแข็งนะครับผมมีความหนาเกือบ2นิ้วเลยทีเดียวนะครับผมดอกสว่านตัวเดิมนะครับผมสีส้มนะครับผมแต่ผมจะลองปรับไปที่เบอร์1นะครับผมแล้วก็ปรับไปที่โหมดเจาะนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันนะครับนี่แบตเตอรี่3ขีดนะแบตเตอรี่3ขีดนะครับผมเดี๋ยวมาลองเจาะกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะรอบช้าเกินไปนะครับเบอร์1นะครับอยากเริ่มสั่นๆหน่อยแล้วกันจะเจาะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ดอกตัวนี้มันสามารถเจาะไม้เจาะเหล็กได้นะครับตัวนี้ ไม่แพงนะครับตัวนี้ มือกดด้วยนะครับมันจะเข้าเร็วหน่อยนะครับ เอามือกดด้วยนิดนึงนะครับเบอร์1ถือว่ารอบช้าเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นเบอร์2กันนะครับผมนี่ครับดูตัวนี้นะครับเบอร์2มาเจาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจาะใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่เบอร์2เข้าไวมากครับผมทะลุแล้วนะครับผมไม่ได้ใช้มือกดนะครับ จะลองเจาะอีกรูนึงนะครับ เข้าง่ายนะครับผม จะเจาะอีกรูนึงนะครับผมเบอร์2นี่คือเหมาะเลยนะครับ สรุปว่าเจาะนะครับผมแนะนำเป็นเบอร์2ดีกว่านะครับ ต่อไปเรามาเจาะเหล็กกันบ้างนะครับผมเหล็ก 4x4 กราวไนท์นะครับผมใช้เป็นดอกสว่านตัวเดิมนะครับผมตัวสีส้มตัวนี้นะครับผม ตัวดอกสว่านตัวนี้เป็นตัวราคาถูกนะครับสามารถเจาะเหล็กเจาะไม้ได้ในดอกเดียวกันนะครับผม ก็ถือว่าเข้าง่ายนะครับผมเพราะว่าสว่านตัวนี้เขาออกแบบมาให้เจาะอยู่แล้วนะครับผมก็สะดวกสบายเลยนะครับ มางานต่อไปนะครับผมเป็นการลองขันสกรูนะครับผมถอดหัวออกนะครับผมแล้วเราก็จะใส่เป็นดอกไขควงแสกนะครับผมตัวนี้เป็นดอกของแถมนะครับหัวมันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมจะลองเจาะไม้นะครับผมใช้เป็นตะปูเกลียวสีดำตัวนี้นะครับผมแล้วก็ปรับ torque นะครับไปที่สูงสุดเลยนะครับเบอร์21นะผ่าน torque นะครับผมไม่ใช่หมดเจาะนะครับผมปรับ speed 2ไว้เลยนะครับเดี๋ยวมาลองเจาะกันนะครับเข้าง่ายหรือเปล่า เข้าอยู่นะครับผม ถือว่าง่ายได้นะครับผมงานเจาะงานอะไรก็โอเคเลยนะครับผมแต่ว่าหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนหัวใหม่นะครับผมนี่นะครับหัวตัวนี้แถมมาจากสว่านตัวใหม่ล่าสุดที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเขาแถมมาให้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ผมไม่ได้ของแถมนะครับผมต้องใช้ดอกตัวนี้ลองนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเจาะกันนะครับว่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมแต่ใครจะไปใช้งานพวกรับเหมาก็แนะนำใช้เป็นดอกดีๆเลยนะครับผมต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะลดลงมานะผมเหลือประมาณเบอร์7นะครับผม7เบอร์9นะครับผมแล้วก็จะเอาดอกตะปูเกลียวตัวเดิมนะครับผมสัก3ตัวนะครับผมจะเจาะเรียงกันทั้ง3ตัวนะครับผมว่ามันจะเข้าเท่ากันหรือเปล่านะผมจะแนวตั้งประมาณนี้นะครับผมคือผมจะทดลองระบบความแม่นยำของ torque นะครับผมเดี๋ยวตัวแรกนะครับ ตัดแล้วนะครับผม ตัวต่อไปนะผมมันต้องลงเท่ากันนะครับ นี่ตัดแล้วนะผมอีกตัวหนึ่งนะครับผม หนึ่งโอเคแม่นยำดีนะครับผม มาสรุปท้ายคลิปกันบ้างนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอันนี้ก็คือผมทดลองเบื้องต้นนะครับผมทั้งเจาะทั้งขันสกรูทั้งเจาะเหล็กเจาะไม้ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับผมเพราะว่าหัวเขาสามารถถอดได้ทำงาน2 in 1นะครับผมเจาะบ้างขันบ้างมีสว่านตัวเดียวจบเลยนะครับผม ส่วนใครที่สนใจอยากสั่งซื้อร้านเดียวกันกับผมผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดร้านค้าไว้ที่คำอธิบายเพิ่มเติมเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสอบถามราคาได้นะครับผมช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะอยู่แอปดำนะครับผม สำหรับคลิปนี้มิสเตอร์เอ็ม ชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ